ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเราพี่น้อง รังที่ห้า โอ้บนบนยอดพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวครับพี่น้องเฮ้ย ขออนุญาตตัดครับหัวน้ำปูดๆเลย ยอด นะครับเบิ้งแม่มีมัน บินสู่พี่น้องเนี่ยเขาข้องมาดุได้พี่น้องมันใส่ควนร้อนเองพี่น้อง ไปครับผม อย่างมาตกใจเบิดพี่น้อง เจองูตายพี่น้อง อากาศร้อนไหลแห้งแรงไหลพี่น้องเอ้ยจนงูแห้งตายเลยพี่น้องเอ้ยคนนะครับ ครับผม หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นก็ เจอหลวงปู่ทุกปีเนาะปีนี้ก็ขอกราบไหว้ขอพรหลวงปู่คือเก่าพี่น้อง ให้ลูกให้หลานโชคดี สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหามีมื้อเก่านะพี่น้องเนาะสำหรับไม้มื้อนี้ก็เป็นไม้อยู่ใต้สะพานนี่พี่น้อง เป็นห้วยฮะเป็นห้วยเป็นป่าตามห้วยนะครับพี่น้อง ก็ นี่ฮะ สองข้างเลยพี่น้องเด้อไปเบิ่งครับว่าจะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม พี่น้อง หลังจากไปหาไม้ป้าโคกเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยไม้ริมห้วยบ่มีเจอจักหังเลยพี่น้องเอ้ยโอ้หายากหาเย็นพี่น้องเอ้ย เลยแวะมาหาไม้ป้าโคก ก็เจอแล้วหังนึงอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะมีหัวโขงหรืออาจมีตัวผู้พี่น้องนี่ฮะ มันฮิตอยู่ค้อนเก่าพี่น้อง แต่ค่อยไปเอานะพี่น้องนะเราก็นุ่มจากเราไปทินก็เห็นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้หน่อย อยู่บ่ไกลกันพี่น้อง ครั้งเล็กๆเลย <laughs> โอ้มิมใหญ่บ่มีเลยพี่น้องหายากเลย ถือแต่มิมหน่อย นี่ครับ มิมหอยโข่งหน่อย ครับพี่น้องก่อนกลมๆเลยพี่น้อง ไปครับผม สะสมเล็กสะสมน้อยไปพี่น้องขอเอาหังนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับผม ใส่ทูบมาพี่น้องเอา พี่น้องโอ้ควัน พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปตัดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออลมแห้งเลยพี่น้องครับผมครับพี่น้อง หัวหน้าเป็นก้อนเลยพี่น้องเอ้ยงามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันกิ้งกิ้งน้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ใส่มือสอดสอดเข้าไปเอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตัดลงเพเบิ้งครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องอุ้ยหัวน้ำ เต็มเลยพี่น้องปิดฉาบปูนเลยพี่น้องเด้อเนี่ย <laughs> ทั้งตัวผู้พี่น้อง ไปครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ สุดยอดโอ้โหเดี๋ยว ไปครับผม ได้มาแล้วหนึ่งลังพี่น้อง หัวน้ำฉาบปูน ลังเล็กๆแต่คุณภาพคับแก้วพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ถูกเหลืออยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวลังที่สองต่อ ไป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  สุดยอดเลยพี่น้องเลย หัวน้ำ โอ้หัวน้ำยังแจ่มเลยพี่น้องเลย โอ้หังนี้หน่อยแต่คุณภาพครับแคลดีพี่น้องเลยสองหังนี่ ไป ขออนุญาตตัดเลยพี่น้องเด้อ ผมมีมือถือครับผม ตัดครับ ครับพี่น้อง อุ้ยหวานเจี๊ยบ อู้หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเจียวครับ ไปครับผม โอ้ย ว้าว อืมสองลังยังงาม เจียว เราพี่น้องสองรังแรก งามๆเลยพี่น้องเนี่ยหัวน้ำฉาบปูน สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อู้เมื่อกี้ก็ อากาศร้อนจนเครื่องนกเลยพี่น้องกล้องดับเลยไปซื้อพี่น้องใส่บ่ได้เลย อ้าวพี่น้องอะ เดี๋ยวไปหาตอนนะพี่น้องเนาะอากาศร้อนไร ช่วงไรบ่ได้กล้องก็ถอยไล่ไรบ่ได้อากาศร้อนไปครับผมแจ๋วครับ มานครับ ครับผม หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาป่านี่เท่าใดก็แวะมากราบหลวงปู่ ประจำพี่น้องเพราะหลวงปู่นี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเห็นมาหกเจ็ดปีแล้วพี่น้องบ่รู้ผู้ใดมาโอ้ท่านไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะก็มากราบขอพรกันทุกปีปีนี้ก็มาเห็นก็เลยแวะมากราบท่านนะพี่น้องนะ ขอโชคขอลาภท่านนะครับ นี่ครับผม หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ เจอหลวงปู่ทุกปีเนาะปีนี้ก็เขามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่คือเก่าพี่น้อง ใครลูกให้หลานโชคดี เด้อให้ทุกผู้ทุกคนครับที่ใครเห็นคลิปนี้ครับผมสาธุครับ ครับผม จะเดินมาอีกสักพักก็เจอห้างที่สามแล้วพี่น้องเฮ้ย อยู่ข้างๆไอ้ เต็นท์ที่เขามา พักล่าสัตว์พี่น้องนะครับ อยู่บ่ไกลกันนะพี่น้องเนาะ ห้างกับพ่อกลางๆพี่น้อง นะครับ ห้างกับพ่อกลางๆครับ เดี๋ยวนุ่มจากตัดพระทินขึ้นไปตัดออกคอนเดอร์พี่น้องเด้ออาจจะไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่า ลักษณะเป็นไดนะพี่น้องเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ โดนความร้อนเดี๋ยวติดเดี๋ยวตับอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยอู้อากาศร้อนคัก เลยครับผม ได้แล้วพี่น้อง ทางที่สามพี่น้องอู้หัวน้ำ สุดยอดเลยพี่น้องหัวน้ำ อย่างเจียมเลยครับพี่น้อง ว้าว ไปครับผมหาต่อครับ มีหอยนิดนึงพี่น้อง <laughs> หอยเกี่ยวกิ่งไม้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยระวังเลยไปครับผม มันมาครับเจียว อย่างมาตกใจเบิดพี่น้อง เจองูตายพี่น้อง อากาศร้อนไหลแห้งแรงไหลพี่น้องเอ้ยจนงูแห้งตายเลยพี่น้องเอ้ยคนนะครับ โอ้ ยอดเลยสภาพอากาศ <laughs> ไปครับผมหามิมต่อครับ ครับผมก็เจอรังที่สี่แล้วครับพี่น้อง นี่ฮะสภาพอากาศป่าแล้งเลยพี่น้องเลยใบไม้นี่เหี่ยวเฉาเลยพี่น้องโดนแสงแดดพี่น้องเลย โอ้แรงแรงแรงแน่พี่น้องนะครับ หังกับพอๆกับหังเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับ หังที่สี่นะพี่น้อง กับหังกับบัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขึ้นไปตัดครับผมไปครับ ครับพี่น้อง โอ้หัวน้ำงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องขออนุญาตตัดครับพี่น้อง <laughs> ปีนขึ้นมาก็ ก็บ่สูงมากเท่าใดพี่น้องแต่ก็ ก็จะปีนขึ้นมาได้กันเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้เจ๋วครับพี่น้องเฮ้ย ขออนุญาตตัดครับหัวน้ำปูดๆเลย ยอด นะครับเบิ้งแม่มีมัน บินสู่พี่น้องเนี่ยเขาเข้ามาดุได้พี่น้องมันใส่ควนล้นเองพี่น้อง ไปครับผม พี่น้อง หัวน้ำปูดๆเลยพี่น้องเฮ้ย ว้าวสุดยอด หางที่สี่เลยพี่น้องไปหาต่อครับพี่น้องหาหางที่หาต่อครับอืม ยอดครับ หิวหิวเข่าพี่น้อง <laughs> เสียงท้องห้องชุกชอกชุกชอกเลยพี่น้องเลย แต่ต้องกินทั้งมิมร้องท้องไปก่อนนะพี่น้อง ถือว่ามีโปรตีนนะพี่น้องเนี่ยครับ ตัวตัวมิมหรือว่า ไอ้เขาเรียกยังไงครับน้ำนมน้ำนมผึ้งน้ำนมมิมพี่น้องตัวอ่อนมันนะพี่น้องโปรตีนทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ย ขออนุญาตกินนะพี่น้องเนี่ย อืม มันมันนุ่มๆนัวๆพี่น้อง เอาไปย่างแซ่บพี่น้อง กินสดก็แซ่บ อืม อืม น้ำนมผึ้ง อยู่ตัวอ่อนของมิมพี่น้อง มีโอกาสหา หากินได้เดี๋ยวพี่น้องเด้อ โปรตีนแน่เลยพี่น้องนะ นี่นี่ตัวแก่ลายพี่น้อง ถือว่า ลองท้องไปก่อนพี่น้องก็อิ่มอยู่ได้แหละพี่น้อง เจียวครับ ไปหามิมต่อครับผมขออีกมานครับ ครับผม กกลับมาดูมิมมิมที่เคยเห็นไปพี่น้อง นี่ครับผม นะครับอยู่ผายกิ่งเลยพี่น้องสูงอยู่พี่น้อง แต่ว่าจะขึ้นเอาตัดนะพี่น้องนะ แต่จะได้บ่ได้เราว่ากันอีกที่นึงพี่น้อง ไปครับผม นะครับ <laughs> เป็นไปสูงอยู่ครับพี่น้อง ลองเบิ้งครับ ครับผม กำลังจะขึ้นไปตีพี่น้อง มีมันออกขี่ออกเยี่ยวกันพี่น้องนะครับแตกโซ่โซ่เลยพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆเนี่ยนุ่มไอ้มิมมันจะก็จะออกไปขี่ออกเยี่ยวพี่น้องเขาเรียกครับพี่น้อง นะแตกบ้งมงบินบ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ร้อนร้อนเข่าที่เข่าทางก่อนอีกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปตีครับ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเราพี่น้อง รังที่ห้า โอ้บนบนยอดพี่น้องพี่น้อง โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเฮ้ยเขาจะปีนต้นไม้ขึ้นไปได้ <laughs> โอเคครับผมขอเก็บครับ หวานเจี๊ยบ ครับผมพี่น้อง กับมื้อนี้ก็ถือว่า ได้ประมาณไปหาหังเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่ได้เจอมิมใหญ่แต่ว่าได้มิมกลางๆขนาดนี้หน่อยกลางๆก็ถือว่าหัวน้ำก็โอเคอยู่พี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ขอกราบลาพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ หมานครับ